ดวงความรักของคุณในช่วงนี้ คุณจะได้สมหวังกับคนที่คุณรอคอย มันไม่ใช่เรื่องบังเอิญนะคะ ที่คุณจะได้มาพบคลิปนี้ ดวงของคุณ เทวดาประจำตัวและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ประจำตัวนำพาคุณให้มาเจอคลิปนี้ค่ะสำหรับใครที่อยากให้ดวงความรักของคนดี หรือคนที่คุณรอคอยกลับมาได้อย่างรวดเร็วนะคะ ให้กดแชร์คลิปนี้ออกไปนะคะ เพื่อเป็นการส่งเสริมดวงในเรื่องของความรักของคุณให้ดีขึ้นค่ะ และจะทำให้เราไม่มีกรรมต่อกันนะคะสำหรับใครที่กดแชร์นะคะ ขอให้ดวงความรักของคุณดีขึ้นเรื่อยๆ และเป็นไปในแบบที่คุณต้องการและปรารถนาค่ะ ช่วงนี้ดวงความรักของคุณกำลังดีมากๆเลยค่ะ คุณกำลังได้พบคู่ที่ถูกใจ พบเนื้อคู่สำหรับคนที่โสดนะคะ ในบางคู่ก็อาจจะมีการตกลงปรงใจแต่งงานกันอย่างรวดเร็ว ช่วงนี้ดวงของคุณกำลังจะมีงานสังสรรค์ งานวิวาห์งานรื่นเริง เป็นงานที่คุณมีความสุขมากๆค่ะ เนื้อคู่ของคุณคนนี้เขาจะมาเข้ามาดูแลคุณ เข้ามาปลอบโยนคุณ ไม่ว่าคุณจะมีปัญหาอะไร เขาก็จะคอย support และดูแลคุณ เขาคนนี้เป็นคู่ที่จะเข้ามาสนับสนุนส่งเสริมคุณในทุกด้านค่ะไม่ว่าคุณจะมีปัญหาอะไรเขาจะคอยอยู่เคียงข้างคุณ จะไม่ทอดทิ้งคุณไปไหน ไม่ว่าคุณคนไหนก่อนหน้านี้อาจจะเคยผิดหวังเสียใจมานะคะ อาจจะเจ็บปวดคบใครก็มีแต่อกหักเสียใจเจอแต่คนมีเจ้าของ หรือว่ามีแต่คนไม่จริงใจเข้ามาในชีวิตนะคะ แต่หลังจากนี้ไปคุณจะได้พบคู่ที่ถูกใจเป็นคนที่ดีมากๆ เป็นคนที่ศีลเสมอกันกับคุณค่ะสำหรับใครที่ยังรอคนเก่าๆคนรักเก่าอยู่นะคะ ในเร็วๆนี้เขามีโอกาสที่จะกลับมาอย่างกระทันหันค่ะ เขาจะกลับมาง้อและขอคืนดีคุณสาเหตุที่เขากลับมานะคะ เพราะว่าคุณทั้งสองคนยังไม่สามารถตัดกันให้ขาดได้ค่ะ ดวงชะตาของคุณยังจะต้องอยู่ด้วยกันแบบนี้ ยังจะมีการวนเวียนไปมาหากันแบบนี้ค่ะ เรื่อยๆ ความรักและคู่ของคุณกำลังจะดีขึ้นเรื่อยๆค่ะ หลังจากนี้ไป อะไรที่ไม่ดีจะปรับเปลี่ยนปรับจูนเข้าหากันได้มากยิ่งขึ้นค่ะ ดวงความรักของคุณกำลังจะเปลี่ยนไปในทิศทางที่ดีขึ้นเรื่อยๆ กลับมาในครั้งนี้นะคะ เขาจะเห็นคุณค่าของคุณมากขึ้น จะดูแลคุณเป็นอย่างดี เขาจะตามใจคุณทุกอย่าง สิ่งใดก็ตามอะไรก็ตามที่เขาเคยทำไม่ดีไว้กับคุณ เขาจะกลับมาทำแล้วก็เปลี่ยนแปลงตัวเองให้ดียิ่งขึ้น จะไม่ทำอะไรที่ไม่ดีที่ให้คุณเสียใจอีกแล้ว